เดินมาข้าวโยมมาจะใส่บาตรก็มา
ใส่บ้าง เอาขึ้นเลยพี่ขึ้นมาประเคนเลยพี่หมายมาพอครับ
ใส่บาตรนะ
หนูไม่ค่าเลยค่ะ
แกะออกเลยคุณโยมแกะเลย
อันนี้เป็นข้าวเป็นกระติกเลย
เดี๋ยวแกะนั่งแกะ โยมใส่บาตร
ตัก
ค่อยๆตักไป
อ่ะพี่ตักบาตรใส่บาตรมี
มีทัพพีไหมมีทัพพีไหม ขอมา
ที่นี่เขามีทัพพีอยู่มีทัพพีมา
ถือสองคนต่อหนึ่งอัน สองคนนะ
อ่ะ เพื่อนนะเบนมา
มีคู่ไหมมีคู่ไหมคุณโยมมีคู่มาไหม มาคนเดียวตัก
ผมถือให้มาพี่หมาย
ให้คนถือให้
ผมถือให้
พี่ไปตัก
เดี๋ยวค่อยตักเดี๋ยวค่อยตักทีละคน
ถือให้
วนไป หนึ่งทัพพีอย่างเงี้ย
พี่เล็กกับแม่ใส่บาตรไหม ใส่เลยนะครับ
เอาอันนั้นลบก่อน เดินวนได้เดินวนได้ไหม จะได้ไม่ย้อนกัน
ลุกดีๆพี่ลุก
มาตักไหม มา
จะได้ไม่คิดค่ะจะได้ไม่คิดค่ะ
ที่มองพระจับบาตรได้นี่
ใส่บาตรเลย
โดนไม่ได้
เดี๋ยวหลวงพ่อกินไม่หมด เดี๋ยวเอาไว้ อยู่ที่ตัวเลย เดี๋ยวหลวงพ่อ
คุณโยมมาเริ่มเอากับข้าวขึ้นมา กับข้าวผู้หญิงก็ได้นะผู้หญิงถือได้นะ
พี่ก็ถือได้พี่
หญิงถือได้ ถือมาเลยของใครมันมาเลย มาด้วยกันมา ก็มาใช้ช้อนตัก คุณโยมแกะก็ถือว่า อย่างละอันคุณโยมจะได้สะดวกคุณโยมจะได้แกะได้ไง
อ๋อ ตักตรงนี้เหรอ
ไปเลยพระนิมนต์พระตักเลย
ขอช้อนหนึ่ง พี่เอกเอาตักก็ เรื่องดอก
มี ไหม
ช้อนเนี่ยนะ
มา
ช้อนเนี่ยนะ
ใครทำไอ้นี่มา เหมือนกันเนาะใครก็ได้นะ
ก็ได้ น้ำพริกไปยัง
อยู่